หกแปดตัวและไหลลงไปใหม่ combo ประกายเขียวสี่พันเจ็ดและเหยียบลงมาอย่างนี้เรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตซุปเปอร์เมกาแน่นอนครับแตกไปเลยโอ้โหเรียบร้อยสวยๆหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชากรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีสวัสดีมิตรสหายสายบ้านครับวันนี้เราก็มีในเกมโอ้โหทุกคนวิถีแห่งกิเลนอีกแล้ววันนี้ทุกคนเรามาได้ทั้งหมดสองร้อยบาทครับก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตแล้วกันขยับไปก่อนในตอนนี้ขออนุญาตสักสิบบาทขอทุกคนกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนกันเลยว่าไงทุกคนหมุนแรกขอสวยๆและเยียบลงมาหมุนแรก สิบ เค ไหลลงมาต่ออย่างนี้เชื่อมถุงเงิน Y สองตัวเหยียบไหลลงมาเชื่อม เอ คิว เข้าไปทุกคนโอ้โหไหลลงมาต่อ combo ประกาศเขียวเข้าไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเหยียบลงมาใหม่เรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปทั้งหมดเลยสองร้อยสองบาทครับทุกคน ก้อนโตธรรมดาแตกไปก่อนเลยทุกคนว่ายังไงตอนนี้เราไปดูกันต่อและเหยียบลงมาใหม่ combo K เข้าไปโอ้โหทุกคนไหลลงมาต่ออย่างนี้เชื่อม A A ไปทุกคน Y สองตัวว่าไงเหยียบไหลลงมาเชื่อม สิบ A และเหยียบลงมาต่อ Y สองตัว combo J ถุงเงินเข้าไปทุกคนและเหยียบลงมาต่ออีกนิดนึงเชื่อมสิบเข้าไปทุกคนหนึ่งบาทและไหลลงมาใหม่โอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคนห้าสิบสี่บาทไปลุ้นกันต่อว่าไงทุกคนตอนนี้และเหยียบเหยียบ combo J เข้าไปแล้วทุกคนว่ายังไงไหลลงใหม่ combo K ตอนนี้ Y สามตัวเหยียบไหลลงมาใหม่ combo สิบ สิบประกายเขียวและเหยียบไหลลงมาต่อเรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปทั้งหมดเลยสองร้อยยี่สิบแปดบาทก้อนโตธรรมดาทุกคนแตกไปแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ย ไปลุ้นกันต่อยาวเลยและเหยียบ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 ลงมาใหม่ไหลลงมาต่อ combo เค เอ เค เอ และเหยียบลงมาต่ออีกนิดนึงเชื่อม J เข้าไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ และไหลลงมาใหม่เชื่อมสิบ สิบไปแล้วและไหลลงมาต่อนิดนึงประกายเขียวเข้าไปแล้วและไหลลงมาโอ้โหเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วจังหวะนี้สองร้อยบาทครับทุกคน ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่ายังไงตอนนี้ไปดูกันต่อเลยเหยียบเหยียบเหยียบ combo J เข้าไปแล้วทุกคนว่ายังไงตอนนี้และไหลลงมา combo K เรียบร้อยทุกคน Y สามตัวเหยียบไหลลงมา combo ประกายเขียวสิบมาและเหยียบไหลลงมาต่อโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้โอ้โหก้อนโตธรรมดาแล้วสองร้อยยี่สิบแปดบาททุกคนโอ้โหหมุนมาตั้งกี่ร้อยแล้วเนี่ยเพิ่งจะแตกแค่เก้าร้อยกว่าบาทเองเพิ่มไปเป็นสามสิบบาททุกคนอย่าบอกนะว่าจะเกลืออะไรเหยียบเหยียบ combo สิบ J มีโอกาสลุ้นเป็น K ได้ไหมทุกคนโอ้โหและเหยียบไหลลงมาเชื่อม สิบ เค Y สองตัวเชื่อมประกายเขียว สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท แล้ว Y หนึ่งตัว combo สิบยังไงสามแปดสี่และไหลลงมาต่ออีกนิดนึงเรียบร้อยเลยอย่างนี้ทุกคนเงินรางวัลก้อนโตโหแตกแล้วแน่นอนจังหวะนี้แตกแล้ว super mega สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท ไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยทุกคนว่ายังไงตอนนี้โอ้โหบึ้มบัมซัมเบ้เลยเยิบเยิบเยิบ combo J แล้วทุกคนว่ายังไงตอนนี้และไหลลงมาใหม่ combo A ทุกคน Y มาแล้วแน่นอนโอ้โหหกตัวเชื่อม K ประกายเขียว สามพันหกร้อยเก้าสิบหก บาทแล้วเยิบลงมาเชื่อมสิบเข้าไปต่อและไหลลงมาใหม่ combo ไปถุงเงินมาแล้วและไหลต่อโอ้โหเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกแล้วแน่นอนจังหวะนี้ super mega สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทว่ายังไงและไหลไหลต่ออีกนิดนึง combo K เข้าไปแล้วทุกคนและเหยียบไหลลงมาใหม่เชื่อม Q Q Q ชิงเหยียบไหลลงมา combo สิบเข้าไปใหม่ Y สองตัว combo A A หม้อไฟและไหลลงมาใหม่เชื่อม J ไปหกสิบบาทและไหลลงมาต่อนิดนึงโอ้โห combo ไปแล้วหม้อไปแล้วและเหยียบมาเชื่อม A A ประกายเขียวไหลต่อ combo Q และเหยียบลงมาอย่างนี้เชื่อมชิงและไหลลงมาโอ้โหเรียบร้อยเลยก้อนโตธรรมดาทุกคนแตกไปก่อนเลยอย่างนี้หกร้อยเจ็ดสิบสามบาทครับทุกคน แล้วว่ายังไงตอนนี้ไปลุ้นกันต่อและเหยียบลงมาได้เลยโอ้โหเหยียบลงมาใหม่ไหลลงต่ออีกนิดนึงอีกหน่อยนึงเลยหมุน combo K ชิง K ชิงเข้าไปไหลลงมาอย่างนี้เชื่อม A เข้าไปแล้วทุกคน Y สองตัวอือ combo สิบแล้ว Y ข้างบนซ้ายมาอีกสองตัวเหยียบไหลลงมาโอ้โหหกเจ็ดตัวมาแล้วแน่นอนเหมา J ชิงสามพันหกเจ็ดสองบาท combo ประกายเขียว J เข้าไปทุกคนแล้วไหลลงมาโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก็โตทุกคนแตกแล้วแน่นอน super mega สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบหกบาท เราไปลุ้นกันต่อยาวเลยนะครับว่าไงทุกคนตอนนี้ไปลุ้นกันต่อและเพิ่มไปเลยครับห้าสิบบาทและไหลลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออีกนิดนึงอีกหน่อยนึงทุกคนว่าไงแล้วหมุนหมุน combo A เข้าไปแล้วทุกคนไหลลงมาใหม่เชื่อม เค เจ แล้ว Y มาแล้วเหมาหมดแผงไปเลยข้างซ้ายไปสี่ร้อยแปดสิบบาท Y สองตัวว่าไงตอนนี้ scatter ก็จะหล่น Y จะหล่นว่าไงแล้วเหยียบลงมาโอ้โห combo Q สิบเข้าไปเลยทุกคนแล้ว Y มาอีกห้าตัวทุกคนจะหล่นไหมไม่หล่นก็ combo เค เจ ได้เลยและเหยียบเรียบร้อย combo ผักกาดเขียวไปหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาททุกคนว่ายังไงตอนนี้ไปดูกันต่อเลยเหยียบเหยียบเหยียบโอ้โหเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกอย่างนี้ตามมาแน่นอนจังหวะนี้โอ้โห super mega หรือเปล่าก้อนโตธรรมดาหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบบาทครับทุกคน เราไปลุ้นกันต่อเลยนะครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้ไปลุ้นกันต่อยาวๆเลยเลยเหยียบเหยียบลงมาไหลลงมาต่อ combo สิบเข้าไปแล้วสามสิบบาททุกคนแล้วไหลลงมา combo Q Q ถุงเงิน Y ห้า หกตัว combo เอ เจ เค และเหยียบไหลลงมาใหม่ combo Q ถุงเงินเข้าไปต่ออีกรอบนึงแล้วไหลต่อเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตธรรมดาทุกคนแตกไปก่อนเลยหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าบาท ไปลุ้นกันต่อเลยครับทุกคนว่ายังไงตอนนี้ยาวๆได้เลยโอ้โหอะไรครับเนี่ยและเหยียบลงมาใหม่ combo J ฉิงเข้าไปไหลลงมาต่อยนิดนึง combo สิบ K สิบ เค ไปแล้ว Y สี่ ห้าตัวมา combo A เข้าไปสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทและเหยียบลงมา combo Q และไหลต่ออีกนิดนึงเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตโห super mega แน่นอนครับแตกไปแล้วจังหวะนี้ก้อนโตธรรมดาทุกคนหนึ่งพันหกสิบห้าบาท อะไรครับทุกคนไปลุ้นกันต่อเลยขอยาวๆแล้วกันเพิ่มไปเป็นแล้วกันจังหวะนี้ขออนุญาตเลยครับทุกคนสักเจ็ดสิบบาทกดยืนยันไปกันต่อขอแบบบุญมาสำเร็จอะไรเยอะ combo J เข้าไปไหลลงมาใหม่เชื่อม A ฉิงเข้าไปทุกคน Y มาแล้วแน่นอนจังหวะนี้โอ้โหหกแปดตัวและไหลลงมาใหม่ combo ประกายเขียว สี่พันเจ็ดร้อย และเหยียบลงมาอย่างนี้เรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโต super mega แน่นอนครับแตกไปทั้งหมดเลยโอ้โหเรียบร้อยสวยๆหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาท สำหรับวันนี้ทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินถูกมากๆพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่านะครับทุกคนบ๊ายบาย